สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีคำถามจากทางบ้านอีกแล้ว
มีคนถามว่าวิทย์เป็นผู้วิเศษอะไรนะท่านกาบีแล้วก็ท่านเมื่อท่านยายเมืองผอก็เป็นผู้วิเศษทำไมทุกคนมีผมสีขาว
ก็เป็นผู้วิเศษ โอเคคือความจริงอะจากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงคำศัพท์ของพ่อมดกันไปเนาะเราก็ต้องแบบมาคิดกันว่าล้ำกว่าคำว่าพ่อมดก็คือผู้วิเศษใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ลักษณะเด็กของผู้วิเศษในเรื่อง Witchoar จากที่เราเห็นนะก็จะเห็นเลยว่าทุกคนมีผมขาวหมดเลย
อืมอืม
แม้กระทั่งเจที่มีแบบช่วงที่ใช้พลังอย่างเงี้ย ตัวบีทที่เป็นคู่หูของคูนอ่ะก็ค้นพบว่าผมของเจมันก็ใกล้จะขาวหรือแม้แต่โซอี้เนี่ย
อืม อืม
ก็เหมือนจะแบบกำลังฝึกเป็นผู้วิเศษอยู่หรือเปล่าอย่างนี้แล้วทุกคนจะกลายเป็นผมขาวหมดเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่า
เออ เออ
ทางการจะเป็นผู้วิเศษได้เนี่ยในทางในโลก Witchoar มีสองแบบ
อืม
แบบแรกคือคุณต้องเป็นแบ็คลิสต์ก่อน
อืม
ซึ่งตอนนี้ทุกคนกำลังคิดว่าเจนี่แหละกำลังใช้ช่องเส้นทางนี้เด็กผู้วิเศษใช่ส่วนแบบที่สองอ่ะก็คือแบบที่แบบเกิดมาแล้วทำอะไรบางอย่างเพื่อจะเป็นผู้วิเศษจริงๆอย่างโซอี้อย่างเงี้ย
คือ ทางนี้เพื่อไปเป็นผู้วิเศษ อื ม
อย่างโซอี้เนี่ยก็จะเข้าข่ายเดียวกับแม่เฒ่าแม่งผอกับท่านกาบี
อืม
ที่แบบแต่เราก็จะยังไม่บอกว่าวิทย์อ่ะเป็นผู้วิเศษได้ยังไงอ่ะเรายังไม่บอกอ่ะแต่คือพูดง่ายๆคือเส้นทางการเป็นผู้วิเศษได้นะปัจจุบันนะตอนนี้มี2เส้นทางที่เปิดเผยไปแล้วก็คือเป็นเกิดมาเป็นอย่างผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงธรรมดาซิมสัน
อืม อืม อืม
หรือเป็นคนที่เป็นแม็กลิสแล้ว
อ
ดังนั้นเนี่ย question คือแล้วทำไมต้องผมขาวใช่ไหม
ืม อืม
อันเนี้ยพี่ก็ได้ไอเดียมาจากการถามหาข้อมูลแหละส่วนใหญ่เซียนส่วนใหญ่ผมขาวกันหมดเลย
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าผู้วิเศษกับเซียนเนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก
อืม
เราก็เลยคิดว่าเอาขาวเนี่ยเป็น key point
อ
ถามว่าเมื่อืเป็นผู้วิเศษจะเป็นผมขาวไหมใช่ค่ะมันเป็น
ม
identify หนึ่ง
สำหรับในโลกวิชชอ
แต่ทำไมต้องขาวอันนี้ต้องรออ่านต่อ
โอ้ โอเค
โอเคงั้นก็เดี๋ยวรออ่านต่อจนเล่ม6เล่ม7เนาะเราจะได้รับข้อเฉลยถ้าไม่เฉลยก็มาถามพี่อีกรอบหนึ่ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้พี่การแอบพูดว่ามีเล่ม7เหรอ วิชอไม่ได้จบแค่เล่ม6เหรอ
เอาก็มี ไม่ได้จบแค่เล่ม6ค่ะก็จะมีเล่ม7ด้วย
งั้นทุกคนก็ต้องรอลุ้นใช่ไหมว่าเล่ม7ชื่อเรื่องว่าอะไร
ใช่
รออ่านตอนเล่ม 6 จบนะ
แต่กว่าคลิปนี้จะออกก็รู้แล้วแหละว่าชื่อเรื่องอะไร
อ้าว
โอเคค่ะงั้นวันนี้ก็ขอบคุณนะคะมีคำถามอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย